สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้น้าปูอยู่กับ Paramount F หกห้าศูนย์ CEQN จากร้านมีสินกีตาร์หน้าตาดีเป็นโปร่งไฟฟ้าราคาประหยัดด้วย ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามพัน กลางๆ พูดง่ายๆว่ากำตังไป สี่พัน ปุ๊บ นั่งแท็กซี่ไปที่ร้าน ซื้อกีตาร์เสร็จปุ๊บ มีตังทอนตั้งแท็กซี่กลับบ้านได้ด้วย เจ้าตัวนี้นะครับผมมีมาทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสองรุ่นที่น้าปูถืออยู่เนี่ยเป็นรุ่นของโปร่งไฟฟ้า แล้วก็อาจจะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งตัดภาคไฟฟ้าออกไป แต่ว่าสเปคทั้งหมดบอกได้เลยว่าทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับโอเค เรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้า top spruce ไม้ spruce นั่นแหละอย่าคิดมาก อ่าด้านข้างด้านหลังรวมถึงคอเนี่ยเป็นมะฮอกกานีส่วนหลังน้าปูเป็นเกลื่อน <laughs> บอกก็ทำไม <laughs> fret fingerboard เนี่ยเป็น rosewood แล้วก็เจ้าส่วนลูกบิดสวยงาม Die Cast Machine นะส่วนเสียงนั้นอ่า อันนี้คือเสียงแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมผ่านกล้องที่น้าปูตั้งอัดอยู่ตอนนี้ ฟังเสียงไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งแบบตีคอร์ดเลย เป็นไงฮะ เสียงที่ออกมาตอนนี้นะปูใช้วิธีการอัดผ่าน interface ตรงๆเลย แล้วก็ปรับ อี คิว ทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นแฟลตก็คือตรงกลางหมดเลย ไม่มีการปรับเบสปรับแหลมปรับอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆได้ยินเสียงชัดๆของมัน ส่วนความประทับใจอื่นๆ ครั้งแรกเลยนะ รักแรกพบเลย แกะกล่องออกมา ระยะห่างของสายกับ fret เนี่ยอันอันนี้พูดกันตรงๆไม่ได้อวยนะครับ ไม่ได้อวยประทับใจว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะเล่นได้เลย ซึ่ง เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เพราะว่าสายที่เขาให้มาเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์สิบเนาะ เมื่อเปรียบเทียบของระยะห่างของ fret แล้วเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่มือใหม่เล่นได้ คอลึกๆ กดไม่ยาก และที่สำคัญมาในรูปแบบของทรง cutaway คนที่ชอบเล่นแบบลึกๆเงี้ย ล้วงเข้าไปแบบโอ้โหลึกสะใจเลย <laughs> และที่เป็นจุดเด่นมากๆของ Paramount ในทุกๆรุ่นเลย เขาจะทำให้เป็นรูปลักษณะของปาดแบนๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลย มันทำให้เวลาที่เราเล่นเนี่ยเห็นไหมเจ้าอุ้งมือของเราเนี่ยเวลาที่เราไปสัมผัสปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ารูปพอดี ซึ่งกีตาร์ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วเวลาที่เราจับตรงนี้ปุ๊บมันทำให้บางทีมันมันหงุดหงิดนะ มันมันรำคาญอ่ะ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก แต่ถ้าเกิดว่ามันแบนอย่างเงี้ย มันทำให้เราเล่นง่าย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบางนะ เพราะว่าแม่งโคตรหนาเลย <laughs> โอเค นี่คือเรื่องราวของสเปคคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ อี คิว ดีกว่า ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ อี คิว หรือว่าเจ้าภาคไฟฟ้า ซี อี ห้าสิบ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อันดับแรกที่น่าสนใจเลยต้องเป็นระบบการตั้งสาย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นจอสีสวยงามทีเดียวเชียว แล้วที่น้าปูชอบมากเลยคือ มันเป็นระบบเข็มที่ทำให้เราเนี่ยดูง่าย แล้วก็มันยังมีปุ่มที่เรียกว่า pitch note ซึ่งสองปุ่มเนี่ยถามว่าเอาไว้ทำอะไร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยพบเจอในภาคไฟฟ้าของกีตาร์โปร่งทั่วไปนะครับสำหรับตัว pitch ตัวนี้นะครับผมเมื่อเราเปิดขึ้นมาอันดับแรกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวเลขที่ขึ้นก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ เอช แซด ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือ Hertz เป็นระบบตัวเลขเป็นเสียงมาตรฐานของเสียงดนตรี มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะตั้งสายกีตาร์เนี่ยให้มันเป็นคือรายละเอียดที่สูงกว่านี้หรือว่าเฮิร์ตที่แปลกใหม่ไปกว่านี้เราสามารถปรับได้เห็นไหมฮะเวลาที่เรากดเนี่ยตัวเลขมันก็จะขยับไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับเพลงบางเพลงที่แบบเวลาที่เราแกะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยตั้ง E flat มันก็ไม่ตรงตั้งเสียงแบบเป็น sharp มันก็ไม่ตรงก็สรุปกูต้องตั้งเป็นเสียงอะไรวะซึ่งไอ้ระบบเฮิร์ตตัวเนี้ยพูดง่ายๆก็คือว่ามันสามารถที่จะพาเราจูนหาเสียงพวกนั้นได้และปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มโน้ตเวลาที่เรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆเป็น C เป็น C sharp เป็น D ซึ่งตรงนี้มันจะมีประโยชน์ในส่วนของการที่บางคนอาจจะแบบอยากตั้งแบบว่า manual ไง chromatic อะไรเงี้ยแบบเอ้ยสายหนึ่งไว้ตั้งเป็นเสียง E ไว้อ่ากดไปหาตัว E ซึ่งมันก็จะปรากฏอันนี้คือประโยชน์ของปุ่มโน้ตหรือบางคนอยากจะตั้งเป็นเสียง E flat อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็จะสามารถตั้งสายแบบนั้นได้ส่วนอื่นๆก็นะปุ่ม volume ที่เจ๋งสุดก็คือว่าให้ อี คิว มาถึง ห้า band ด้วยกันใช่ไหมมีเบสมีกลางแหลมแล้วก็มีแหลมโอ้โหนี่แบบใช้คำว่าละเอียดมากๆนะครับผมซึ่งเสียงมันเป็นยังไงเพื่อนๆได้ฟังกันแล้วในต้นคลิประหว่างเสียงกีตาร์เปล่าๆกับเสียงที่ออกมาจากเจ้า อี คิว ภาคไฟฟ้าของ Paramount ตัวนี้ไหนๆก็จะจากกันไปแล้วสักเพลงสักท่อนไหมให้ได้ฟังกันชัดๆเลยว่าเฮ้ย เสียงจากภาคไฟฟ้าแล้วก็เสียงจากอะคูสติกผสมกับเสียงร้องที่แบบแย่ๆของน้าปูเนี่ยมันเป็นยังไงฟังกัน เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุ่งพอละแค่นี้ <laughs> ร้องเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอา <laughs> สำหรับคนที่สนใจนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook นะครับ หรือว่าเป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของร้านมิวสินหยิบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ search มีสินนะครับปึ้งโผล่เข้าไปปุ๊บแล้วก็สอบถามได้เลยสำหรับเจ้า Paramount F หกห้าศูนย์ CEQN ตัวนี้แล้วก็ เอฟ หกห้าศูนย์ ซี เอ็น ในรุ่นของธรรมดาราคาประหยัดบอกได้เลยว่ารุ่นธรรมดาเริ่มต้นที่ สองพัน กลางๆ ไม่ถึง สามพัน นะครับ แล้วก็รุ่นไฟฟ้าตัวนี้ สามพัน กลางๆ ไม่ถึง สี่พัน เอาเงินไป สี่พัน ปุ๊บนะ ถ้าซื้อรุ่นไฟฟ้ามีตังค่าแท็กซี่กลับบ้าน เอาเงินไป สี่พัน ถ้าซื้อรุ่นธรรมดา แวะพาสาวกิน เอ็ม เค ก่อนกลับบ้านได้ด้วย Paramount F หกห้าศูนย์ CEQN ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับใช้แล้วบอกต่อของน้าปูในคลิปนี้ สวัสดีครับ